สวัสดีครับผมคนป่านะครับโอ้โหดูสมาชิกเกมนี้ครับมีเกสเซอร์และนูนูด้วยคือเกมนี้เนี่ยผมกดเลือดทุเรศมานะเอาจริงเนี่ยมันควรจะได้ roam ใช่ไหมแต่ว่าได้ mage มาเฉยเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมพิมพ์ถามไปว่ามีใครจะ mage ไหมครับแล้วนูนูก็ตอบมาว่า mage เลยคือมันก็ให้อารมณ์แบบครูมายืนข้างหลังตอนทำข้อสอบนะครับมันกดดันแปลกไงไม่รู้ เกมนี้ก็จะเป็นเกม 98 ดาวไป 99 ดาวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันบอกเลยว่าเกมนี้ตึงเอาเรื่องเลยนะครับเกือบแพ้นะไปเริ่มกันเลยหลังโฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆแนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคเข้ามาเกมเริ่มแล้วครับก็ซื้อรองเท้าแล้วก็เข้าสู่เลนกลางได้เลยนะครับในเกมนี้เราก็จะใช้เป็นรูนเจาะเกาะ 88 ตามปกติเลยนะครับไม่ได้มีติดคีย์ขึ้นมาด้วยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกมนี้ก็จะว่าจะเน้นโป๊กใส่ฮายาเยอะๆหน่อยนะครับ แต่ว่าดาวทีมเขาเนี่ยโอ้โหต้นเกมโคตรเก่งเลย
Through forest or meadows,
มีนาคอสมีซีเนียลมีซาต้ามีฮายาเก่งทุกตัวเลยครับ
a friend of the shadows.
แล้วนี่เขาจะไล่จี้เราถึงไหนเนี่ย โอ้โหโดนจนได้ครับ ไม่ยอมเจ็บคนเดียวครับตรงนี้ ขอ trade แลกกับซาต้าไปแล้วกัน โอ้ซาต้าอีกรอบครับโดนไป2แม็ก โอ้ไทยสวยครับตรงนี้ เจอกับซาต้านี่ห้ามยกปูให้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาสีไว้
First blood!
รอคิดกันครับรอป่านนิดนึง
Enemy has been defeated.
แล้วก็ทางเลนบนครับเทรดแรกกันสนุกเลยไฮยากับคาฟานี่ครับ โอ้ซีเนียลมางี้เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
มุมนี้โดดพลาดจัดเลยนะครับเป็นระยะถ่ายองเทพพอดีเลย เดี๋ยวมาถ่ายคลิปเลย
No sound do I cause, for I run on soft paws.
นะครับ เล็งสี่นะครับเดี๋ยวเราไม่มี skill หนีต้องรีบสี่ ทีมเขามีนาคอสนะครับ คือเกมนี้ damage เราเรียกได้ว่ามันสู้นาคอสลำบากนะช่วงต้นเกมอะไม่รู้จะเอานาคอสลงยังไง เดี๋ยวเกมนี้ผมขึ้น blue stick เต็มเลยนะครับ
All bathed in pure white.
เกมนี้ ผมรู้สึกว่าถ้าหากเรา poke skill แรงน่าจะเล่นง่ายกว่าเพราะว่าเราเข้าไปข่วนเขาอะต้นเกมค่อยตายอยู่แล้วโอกาสข่วนค่อยมีด้วยทีมเขา damage ต้นเกมแรงครับ เน้นต่อไปเล่นง่ายกว่า โอ้แล้วใหญ่ก็ไปเข้าทางสตาร์ครับเรียบร้อยเลย
Been defeated.
สบายแล้วครับตรงนี้ได้มังกรเจอหน้าเอา skill ยัดอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องงก mana นะมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อทางด้านครับ โอ้โหซีเนียลว้าวลงมาด้วย เล่นแบบรัดกุมจัดเลยนะครับ เกมนี้นูนุเล่นเรียว
Through forest or meadows, a friend of the shadows.
มานะครับ เดี๋ยวผมมาทำเกมทางเลนล่างดีกว่าครับเล่นง่ายดิ โอ้โห flicker เปิดครับเรียบร้อยครับพี่
Defeated an enemy.
แล้วสตาร์เขามาเติมครับเดี๋ยวกินกันให้หน่อยครับ โอ้โหโดนไล่สองเลย โอเคครับรอดมาได้ครับ เดี๋ยวเราคิดได้นิดนึงครับ มาครับเดี๋ยววับเลยครับตรงนี้คลิปกลางยังมาไม่ถึงครับกลับไปเรื่อยๆกัน เดี๋ยวค่อยไปรับกลางใหม่ครับ
A fox with nine tails
ช่วงต้นเกมนี้ผมจะค่อนข้างเดินประกบติดกับสตาร์นิดนึงนะตรงที่ว่าถ้าสตาร์เขาไปอยู่เลนบนเราก็จะไปอยู่เลนบนนะครับถ้าสตาร์ลงล่างเราก็จะลงล่างนะ
from Earth's satellite hills. Life's but a dream.
โอ้แล้วข้างบนมีบวกครับ โอ้ซาตามีตรงนี้ครับเรียบร้อยเลย
In night's shadows, all bathed in pure white.
เข้าให้สุดครับ นาคอสใช้ติดไปแล้วนะครับ ตรงนี้สวนได้ตัวหนึ่งครับ ไล่ต่อที่ทางนาคอสครับ โอเคครับนาคอสครึ่งหลอดครับ กิวเช็คคุ้มเลย โอ้นาคอสไม่ยอมเลยครับเอาเรื่องจะจัด แต่ว่าตรงนี้ยานเทคเวฟผม ขอแท็กคืนนิดนึงครับ ต้องแท็กคืนนะไม่งั้นเดี๋ยวเงินไม่ทันเขานะครับ มานานี่หายวับเลยเนี่ย <laughs> มานาหายเกลี้ยงเลย
Human form!
เจอสตาร์ตรงกลางครับ เกมนี้ผมเล่นตังเดียวเลย คือไอ้ที่ผม เล็งไว้นะครับคือผมอยากจะโป๊ skill ให้มันแรงๆอ่ะแบบโป๊กแรงมากๆเลยนะครับจนแบบว่าซีเนียลเขาหาจังหวะ
Rejoice now, you can. It is me, Liliana.
warp ลำบากอ่ะ อารมณ์แบบเราไปโป๊เขาครึ่งหลอดเงี้ยซีเนียล เขาแบบอาจจะ warp มาไม่ทันเลยมานี้นะครับก็เน้นโป๊อย่างเดียว ตรงนี้ก็เลยเล็งๆตามหาทางไปอย่างเดียวนะครับ
No sound do I cause, for I run on soft paws.
ทีมเราถ้าหากไม่ไปไหนมากเขาก็เล่นยากอ่ะเขาต้องได้ป้อมเราอ่ะ นาคอสนี่โดนไปทีนี่ <laughs> เลือดหายวาบเลยนะ นาคอสเกมนี้เขาเล่นสายดาบนะ
Ultimate.
Life's but a dream.
โอ้ นี่ผมโป๊เขาโป๊กลับอย่างเดียวเลยนะ <laughs> เอาเรื่องจัด ตะกี้ซาต้าไปเปิดไฟนะครับแต่ว่าเอาไม่ลงนะเลือดน้อยด้วยนะครับเดี๋ยวเดินเช็คนิดนึง
A fox with nine tails from
Onslaught.
อ้าวแล้วยืน
Earth.
warp ตรงนี้ครับเรียบร้อยเลยโอ้โห
An enemy has been defeated.
กำไรเยอะจัดเลยนะครับ ตอนนี้เกมเริ่มขยับขึ้นมาหน่อยนะตอนแรกนี่เกมทรงๆนะครับโอ้โหแต่ว่าทางนาคอยครับไปทำ double kill ได้ครับ
Life's but a dream.
ตอนแรกนี่เหมือนจะกำไรนะครับตอนนี้ขาดทุนแล้ว เดี๋ยวไปรับแรงการนิดนึงครับ เพจป้อมไปก็ได้
Your team has destroyed a tower.
ต่อให้สุดเลยครับอุ้ยนิดเดียว อยากต่อนะแต่ว่า <laughs> คลิปเข้า
In nights shining bright, all bathed in pure white.
ปาครับเดี๋ยว warp เลยครับมานาหมด จะ warp นี่ขอแท็กหน่อยแล้วกันครับ <laughs> เร่งตังเลยเดี๋ยวเกมนี้ผมขึ้นอพอคาลิปเลยนะครับ
An ally has been defeated.
เกมนี้หลาย คนสงสัยนะครับว่าทำไมถึงไม่ขึ้นตัดเลือดนะครับเกมนี้ทีมเขามีตัวรีเลือดแค่ตัวเดียวคือ
Rejoice now,
ซีเนียลนะครับและซีเนียลเขาใช้ flicker นะเขาไม่ใช้
you can.
heal ด้วยนะครับ
It is me,
เพราะงั้นเนี่ยเกมนี้ก็ขึ้น damage มาคอย
Liliana.
poke อัด skill เดียวนะครับทำให้ซีเนียลเนี่ยเขาลงไม่ทันนะ damage ต้องถึงนะ ครับถ้า damage ถึงเนี่ยจะได้ง่ายกว่า
Has been defeated. Enemy onslaught.
บางทีซีเนียลกด warp ลงเนี้ยแต่ว่าทีมเขาตายก่อนประมาณนั้นนะครับเพราะทีมเขาตัวไม่หนาเท่าไหร่นะอัด damage แรงๆไปเลยนะครับได้ง่ายกว่า
A fox with nine tails
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเรารับคลิปกันนิดนึงครับ
from Earth's satellite tales.
โอ้ซีโน่เปิดไฟครับโอ้ซาต้าเข้าต่อ โอ้โหเรียบร้อยแล้ว <laughs> พยายามหลบไปทางที่เขาเข้าไปถึงนะแต่ว่าเขาตามได้ครับ
Kill.
เดี๋ยวเกมนี้ผมต้องบริหาร flicker ดีเนี่ยไม่มี flicker นี่โดนเขาเข้าได้นะมีนาคอสมีซาต้าอย่างเงี้ยไล่ตามได้สบายเลย โอเคเข้ามาเกิดแล้วครับเกมนี้สูสีจัดเลยเนี่ยการเงินต่างกันแค่100 เดียวเองนะครับ <laughs> ซีเนียล warp อีกแล้วครับโอ้คาเฟ่ครับไป1-1กับฮายาครับปิด
An ally has been defeated.
kill ไม่ได้ครับแต่ว่าซีเนียลลงมาเติมครับ แล้วซาต้าอยู่ด้านหลังนะครับ
Ne'er sound do I cause,
skill check เลย ครับ
for I run on sight.
ไม่ลงไปเล่นต่อนะเดี๋ยวโดนปิดนะครับ ป้อมเลือดน้อยเลยปล่อยได้ก็ปล่อยเลย เจอซาต้านี่ครับโอ้โหซาต้า ulti นี้เลย
Time to win.
โอ้โหเทนจะถ่ายครับแต่ว่าตรงนี้พลาดนิดหนึ่งครับ เล็งต่างเดียวครับตรงนี้
Clear minions in Slayer Lane.
เลนล่างนาคอยครับโห
Your tower has been destroyed.
นาคอยครับปล่อยให้คลิปเข้าครับเดี๋ยวตรงนี้รอคาเฟ่นิดนึงครับเดี๋ยวเงินไม่ทัน เกมนี้ต้องพึ่ง damage ของคาเฟ่นี่ค่อนข้างเยอะเลยครับ
Your tower has been destroyed.
แล้วก็ตรงนี้เสียป้อมกลางครับ เพื่อไปบวกตรง L ขวาครับแต่ว่าคีบเข้าครับอย่าเพิ่งบวกเลย แล้วก็ตรงนี้2 buff เกิดนะครับให้ดูมือแบบดีๆนะครับดูแบบดูดีๆเลย นาคอนี่ขึ้นไปทางเลนบนนะครับส่วนเราเลือกทางดาครับ เดี๋ยวแยกมานิดนึงครับ
Time to win.
เจอนาคอตรงนี้ครับ โอ้แล้วยีน่าเข้าต่อครับ แต่ skill พลาดหนึ่งครับเรียบร้อยครับ
Shut down. An ally has been defeated.
เดี๋ยวมาไปต่อครับ โอ้มีฟอยแคปด้วยครับแล้วยังเหลือกิ้งทีนะครับโอ้ เรียบร้อยครับ
Your team has destroyed a tower.
มาได้กับนูนูทีไรนี่ได้คิวทีเลยนะครับ
Has been defeated.
เดี๋ยวนี้ว้าวเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวลงไปการเล่นล่างต่อนะครับ
Rejoice now, you can. It is me,
เกมเริ่มไหลหน่อยๆแล้ว
Liliana.
ทีมเราได้ป้อม2ก่อนทีมเขาครับ โอ้และซีเนียลไล่เทนมาครับ โอ้มีกด warp ด้วย <laughs> เต้นไปอีกโอ้เอาเลิกจัด ไปครับเคลียร์คิวกันก่อนครับ
Life's but a dream.
โอ้และซีเนียลตรงนี้ครับมาลึกไปหรือเปล่าครับ โอ้เทนไถมาตรงนี้ครับ อันตีตามต่อครับแล้วขวามาตรงนี้ครับเรียบร้อย ครับ
You have defeated an enemy.
ตอนนี้การเงินผมนี่ทิ้งห่างซาต้าจัดเลยนะครับซาต้านี่4,800เราวันนี้6,800แล้วนะ แต่ว่าซาต้าก็ยังเป็นซาต้านะครับ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าโดนบีมเต็มก็แตกอยู่ดี เจอฮายาตรงนี้ครับเดี๋ยวผม skill check นิดนึง
Through forest or meadows,
ยีน่ามาพอดี
a friend of the shadows.
นาคอยขึ้นบนครับเล่นได้ครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับได้ ป้อม2ไปอีกป้อมแล้วครับ
Down.
เหลือทางป้อมบนครับ เดี๋ยวเราได้มงกุฎขึ้นมานี่น่าจะแรงจัดๆเลยนะ เกมเหมือนดีนะครับแต่ว่าสูสีนะ สกอร์ kill 15-13 นะครับการเงินห่างกันพันหน่อยๆ ไม่เยอะเท่าไหร่ ตรงนี้มงกุฎ มาแล้วครับ
Life's but a dream.
ขีบเข้าทางเลนล่างครับ skill คัดไว้ครับ โอ้จังหวะนี้ดีครับโอ้โหเรียบร้อยเลยซาต้า โอ้เดี๋ยว ตอนนี้ผมคิดว่าผมรอดแล้วเนี่ยไม่รอดแล้ว แล้วตรงนี้ไฟค่อนข้างนูเนียครับ
Down.
โอ้เราเข้าไปเข้าตรงกลางครับแล้วซีเนียร์ว้ามาครับ โอ้ตรงนี้ยานพ่ายครับโหเรียบร้อยเลย
An ally has been defeated.
โอ้ยีน่าไล่ทางนูนูครับ โอ้ยยีน่าแรงเอาเรื่อง นูนูนี่เดินล่อเลยนะครับนาคอยเข้ามาครับ มีแทงสวนแล้วตรงนี้ โอ้โห flicker ครับเรียบร้อย
An ally has been defeated.
โอ้โห
An ally has been defeated.
จนได้ครับและทีนี้ ตายหมด โอ้โห เหลือเทงครับ
An ally has been defeated.
เรียบร้อยเลย ผมว่ามันแปลกๆอยู่นะ <laughs> เริ่มมีกลิ่นหน่อยๆแล้วตอนนี้ คือไฟตะกี้เนี่ยทำให้ทีมเขาเนี่ยการเงินเด้งขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดักกันนิดนึงครับ เขาน่าจะตี dark อยู่เนี่ยนะ โอ้โหเรียบร้อยเลย
Your tower has been destroyed.
ไปเดี๋ยวตั้งหลักกันใหม่ครับ ทางฮายาดันเลนบนครับ ตอนนี้ฮายากับนาคอสรวยมากเลยนะครับ
No sound do I cause,
เงิน 9,000 กว่าแล้วนะ
for I run on soft paws.
ทีมเราที่ทะลุ 9,000 มีแค่อย่างคนเดียวนะครับแต่ว่าการเงินของทีมเราค่อนข้างสมดุลนะแต่ว่าของทางทีมเขาเนี่ยซาต้าค่อนข้างจนนะครับ ซาต้าอยู่ข้างบนครับ
In nights shining bright, all bathed in pure white.
เกมเนี้ยไล่ฮายายาก ต้องรอเขาเข้ามาเดียวเราไปไล่ฆ่าเขาไล่ไม่ได้ไล่ไปจน แต่ว่าถ้าหากปิดหน้าหลังแบบนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
Rejoice now,
โหเทนไทยด้วยขาครับแล้ว skill ไปครับเรียบร้อย
you can. It is we,
You have
ครับ
you alone.
defeated an enemy.
หายานี่เงินดาวแล้วเล่นคนเดียวครับเรียบร้อยเลย แล้วตอนนี้นูนุกับเกสเซอร์ไปเล่นด้วยกันนะครับเล่นค่อนข้างลึกเลย เดี๋ยววิ่งขึ้นไปเติมนิดนึงนะครับ โอ้แต่ว่าคีบกลางเข้าครับขอเคลียร์กลางก่อน เดี๋ยว wave หนึ่งให้คาเฟ่เคลียร์ไปนะครับ เอาจริงทีมเรานี่ทำ wave ดีนะครับแต่ว่าทีมเขาได้ dark มันก็เลยลำบากนิดนึง พยายาม skill check ไว้นะครับ เกมค่อนข้างยื้อๆนะครับเนี่ย
No sound.
แต่ยื้อก็ดีแล้วเข้าทางเรานะครับ จริงๆผมอยากให้มัน late กว่านี้นิดนึงนะเนี่ย เพราะว่าผมอยากได้ลูกแก้วนะครับถ้าลูกแก้วนี่เกมนี้เราจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ค่อยๆเอาป้อมไปนะครับ โอ้โห ซีเนียลแรงไปไหม โคตรแรงเลย
Team has destroyed a tower.
อันนี้กลายว่าจะไปโป๊กเขาแต่ว่าโดนซีเนียลโป๊กกลับนะครับ แรงเกิน ซีเนียลมีแค่ฟอยเข็มนะ อะไรครับเนี่ย และตรงนี้นูนูโดนไล่มาครับ
In nights shining bright,
โอ้และตรงนี้เหมือนเทจะลึกไป
all bathed in pure white.
หน่อยครับโอ้ โหแล้วมาเพียบเลย
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ ตรงนี้ดาร์จะเกิดด้วยครับ30วิ เคนี่ใช้เวลาเกิด30กว่าวิเลยนะครับ น่าจะมาไม่ทันนะตรงนี้เดี๋ยวต้องพยายามโป๊ skill ให้ได้นะครับ ดีน่ามีทอยครับเอาตัวอื่น เอานาคอยก็ได้ครับ โอ้ไล่มาครับนาคอนนี่ไม่ยอมโดนฟรีจริงๆนะเนี่ย
Human form!
โอ้แล้วคาเฟ่โดนไล่ครับซาต้าบินต่อครับโอ้โหเรียบร้อยเลย
Enemy ultimate.
โอ้เกินซาต้าของก็ไม่มี ปิดได้เฉย
Shut down.
Rejoice now. You can.
แต่ตรงนี้ใหญ่ไม่ก็เกิดนะครับ
It is me.
Enemy ultimate.
ฮายาไล่ผม ขอสวยนิดนึงครับตรงนี้โหแรงจัดเลย
Human form!
มาครับจังหวะนี้ครับโอ้ โอ้
You have been defeated.
จำจนตายเลยช็อตนี้
Has been defeated. An ally has been defeated.
เกิ น หน้าสิวหน้าขวานี่กด auto ไม่ได้จริงนะเนี่ยแต่ว่าตะกี้มันหลุดพุ่มด้วยนะ กลายว่าฮายาอยู่ในพุ่มเฉยนะครับแล้วเรามองไม่เห็นเลย auto ไม่ทำงานครับ มันเป็น skill ใส่ creep เรียบร้อยเลย โอ้โหกำมันเลย โอ้โหตรงนี้เทจะไปเอา dark ครับแต่ว่าไม่ได้ครับ
An ally has been defeated.
ก็ถือว่าโชคดีนะที่ทางนูครับไปปิดทางฮายาได้ครับฮายานี่เสียเคียวนะตอนนี้ อยากได้ลูกแก้วมากเลยอะเงินมาไม่ทัน <laughs> ขาดอีก400ครับได้ลูกแก้วจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ตอนนี้นาคอสไม่ก่อเกิดนะ
Who woke me up?
ครับก็ฮายาเตะถือเคียวอยู่นะครับ แต่เคียวเขาใช้ไปแล้วนะ แต่ว่าจำเวลาไม่ได้นะครับปัญหาผมละทีนี้ เดี๋ยวรอรับ dark นิดนึงครับ ยีหน้าตรงกลางครับตรงนี้เราต้องพยายาม skill เอาโล่ออกให้ก่อนนะครับ เวลาคิมได้ dark เนี่ย mage ต้องคอยพยายาม
Through forest or meadows,
มา skill ล้าง
end of the shadow.
โล่เขาออกไปก่อนนะ
Your tower has been destroyed.
ทีมจะได้ ง่ายขึ้นนะครับ
But a dream!
โอ้แล้วอย่าไปเล่นครับ หน้าที่เราครับเคลียร์ creep ไปก่อนครับ โอ้ซาตาวิ่งเข้ากลางเลย
Enemy onslaught. Your tower has been destroyed.
โอ้ยีน่ามา สุด โอเคครับลูกแก้วมาแล้ว
Defeated an enemy.
แล้วก็ตรงนี้ทีมเขาตายไป2ครับ
Down. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นนะครับเฮเตะเขาโดดได้ โอเคครับไป
Life's but a dream!
ต่อป้อมล่างครับ เดี๋ยวเจอฮายาเนี่ยโอ้ฮายาลำสวนโอ้นี่เขาเอาจริงนะเนี่ย โอ้ติเกียว เรียบร้อย
You have been defeated.
โอ้โหนี่เคียว cooldown 90 วินะครับผมว่าตะกี้เนี่ยน่าจะแบบ
Enemy has been defeated.
เขาเพิ่งมีเคียวอ่ะน่าจะแบบไม่กี่วิเองอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยเลย
Keep an eye on the tower.
ตอนนี้เพื่อนก็บวกกันตุ๊บตับนะครับแต่ว่าทีมเขาเกิดทันครับ โอ้โหแล้วนาคอสอย่างตึงโอ้โห ยานคอขาดเลยครับ แล้วนี่อะไรเนี่ยซาต้าเลือด 9,000 เฮ้ยซาต้าเลือด 9,200 อะไรอะเดี๋ยว เอาจริงดิ เลือดเรา 6,000 เลือดเรา 6,800 ซาต้าเลือด 9,200 โอ้วิ่งใหญ่เลย โอ้แต่ว่ายังรอดไม่ได้ครับตรงนี้ครับ แต่นูนูไปเข้าข้างหลังครับ โอ้โหนี่เปิดไฟแบบนี้นี่คือแบบเขาเชื่อใจผมจะจัดเลยเนี่ย ต้องไม่ทำให้ผิดหวังครับแล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วยีน่ามาต่อครับโอ้โหตรงนี้อ่านพลาดนึงครับเขา flicker มา แข็งฟรีเลยผม แล้วเพื่อนมันเข้ามาเติมครับคอส่วนนิดนึงครับโอ้โหแต่ว่ามีล็อกชิลครับแล้วอ้วกเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหแลกกันไปครับ โอ้โห
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ได้เปรียบครับตรงนี้ คุ้มค่ามาก ช็อตนี้ตายคุ้มค่ามาก โอ้ซาต้ากดแข่งครับตรงนี้เรียบร้อยครับเหลือแค่หายาครับ และทีมเขานี่เกิดเร็วสุดคือนาคอยครับ20วิครับ แล้วคิวเข้าทางเลนบอลครับนาคอสอีก12วิครับ พยายามมาต่อครับ
Your team has destroyed a tower.
เทมาแล้วครับ นาคอส3วิครับเทเข้าไปสไตล์ครับเรียบร้อยครับไพเอมีก็เกิดครับ แล้วอันติเคลียร์คิวครับโอ้โหแต่ไม่ทันครับเรียบร้อยครับจบเกมครับ โอ้โหก่อนจะชนะเกมนี้ โอ้ นาคอสนี่ พอเขาพลาด ตายทีนี่คือเกมจบไปแล้ว <laughs> เอาเรื่องจะจัดเลยนะ เกมนี้ก็เป็นเกม98ดาวไป99ดาวครับโอ้แล้วได้ MVP นะครับเกมนี้ เอาจริงได้รู้สึกกดดันหน่อยๆเนี่ย
Moon is delightful tonight.
เจอเทพเจ้า mage อยู่ในทีมแล้วเราต้องได้เล่น mage นี่มันกดดันแปลกๆนะ แต่ก็เกมนี้น่าจะ เล่นได้ดีอยู่นะครับ เกมนี้นูนุสกอร์ไม่สวยนะครับแต่ว่าเล่นดีจัดเลยนะ จ่าย damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอาจริงนี่เหมือนเขาโยนเกมหน่อยๆนะไอ้ตรงที่เราได้ป้อมล่างไปครับและจากนั้นปุ๊บเหมือนเขาไปโยนกันอะ <laughs> เกือบแพ้ อ่ะเกมนี้ก็เอาตัวรอดมาได้ครับสนุกดี และนี่ rune ซาต้านี่ผมไม่แน่ใจว่า rune อะไรนะน่าจะประมาณอาจจะเป็น golden แล้วก็ protect แล้วก็ strength หรือเปล่านะเพราะว่าเลือดเขา 9,000 กว่าเลยนะครับเลือดเบอร์มากงงเหมือนกันนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!